อัปเดตสวัสดิการจากทางภาครัฐในเดือนกันยายนนี้นะคะคุณผู้ชมและที่สําคัญค่ะพี่น้องเกษตรกร,ร,กรชาวนาได้รับการโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีรอบแรกไปแล้วนะคะส่วนรอบที่2จะดําเนินการจ่ายเงินอย่างไรแบบไหนสวัสดิการจากทางภาครัฐนั้นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและนอกจากนี้ค่ะพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดพร้อมกับอัปเดตตารางการจ่ายเงิน 8วันที่จะจ่ายในเดือนกันยายนนี้มีวงเงินอะไรบ้างกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และมีเงินพิเศษด้วยนะคะติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะพี่น้องเกษตร,รกรชานาต้องบอกว่าร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งมีมีการจ่ายเงินโอนเงินจากทางธนาคารตกสที่กรมส่งเสริมการเก,กษตรส่งข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอนเงินไรและ1,000บาทเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วนะคะร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้ววันนี้ วันที่4กันยายนเป็นวันสุดท้ายของรอบแรกที่จะได้รับการอนเงินแต่ในส่วนของเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการอนเงินไม่ต้องตกใจนะคะบางพื้นที่ยังคงประชาคมค่ะบางพื้นที่รอการนําส่งข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารทกศเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4ที่ผ่านมานะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการอนเงินไปแล้ว1.7ล้านคนเรนแต่ยังคงเหลืออีกประมาณ2.9ล้านคูเรนวงเงิน งบประมาณ25,000กว่าล้านบาทได้มีการอนุมัติออกมาแล้วแล้วก็จะเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาตามทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ส่งข้อมูลตามลำดับที่จะอุนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนั่นเองค่ะไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับการอนเงินร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะและนอกจากนี้ค่ะสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนกันยายนยังคงได้รับสิทธิ์อย่างต่อเนื่องเราเริ่มกันวันที่1ิกันยายนนะคะเบี้ยงที่ผู้สูงอายุค่ะ6 0 0ถึง1,000บาทตามเกณฑ์อายุเลย แล้วก็เบี้ยงชีพผู้พิการ8 0 0ร้อยถึงหนึ่บาทตามเกณฑ์อายุเหมือนกันแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600บาทค่ะคุณผู้ชมโอนตรงในวันที่10กันยายนนี้นะคะส่วนวันที่15กันยายนค่ะค่าป่วยการอสมอและอสสอนะคะ2,000บาทและในส่วนของรายการหักชาวภรกิจอสมอนั้นขึ้นอยู่กับเนื้องานต้นสังกัดแต่วันที่15กันยายนนี้2 0 0 0บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีอย่างแน่นอนค่ะในส่วนของการจ่ายเงินในเดือนกันยายนนี้มีเงินพิเศษเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีไรายได้น้อยสําหรับ สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะคะได้รับสิทธิ์ริการห่งรัฐจากทางภาครัฐค่ะคุณผู้ชมก็จะมีการโอนเงินด้วยเช่นกันนะคะในช่วงวันที่16กันยายนใครที่เป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเกิดก่อนพอศ2 4 9 6รอกากลางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะคุณผู้ชมและใครที่เกิดในช่วงพศ2496ถึงพศ2 5 0 2องจะโอนเงินในวันที่17กันยายน2 2568นะคนและถ้าหากใครที่เกิดในพศ2 5 0 3 ถึงพศ2508ค่ะสำหรับเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีไรายได้น้อยที่มีอายุ60ปีขึ้นไปนะคะก็จะโอนในวันที่18กันยายน2 5 6 8ค่ะสำหรับการจ่ายเงินยังคงจ่ายอย่างต่อเนื่องในวันที่19กันยายน2 5 6 8เงินเบีย้ยผู้พิการ200บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะถูกโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ30กันยายน2 5 6 8เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตน มาตรา33หรือว่ามาตรา39ค่ะ1 0 0 0บาทต่อบุตรหนึ่งคนคาลวละไม่เกิน3คนจะถูกโอนตรงโค้งสุดท้ายของเดือนกันยายน2 5 6 8ยินดีด้วยนะคะนี่แหละค่ะคือตารางการแจกเงินและข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชนาข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแลวก็พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมอและอสะสะทั่วประเทศนะคะได้รับสิทธิ์ทุกคนใครอยู่ในกลุ่มไหนร่วมแสดงความคิดเห็นขเข้ามาในช่องได้ค่ะและทิ้งท้ายในวันนี้ ะะสําหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินชัดเจนจากคุณชัชวานแพทย์ยาไทยจะได้หายคล่องใจกันเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะใครยังไม่ได้เงินค่าเก็บเกี่ยวไล่ละหนึ่งพันบาทต้องดูครับครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมสสวิส๊ครับชัชวานแพทย์ยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชเทวีเจ็ดพักไทยสร้างไทยครับผุ้แทนลูกสาวหน้าคงกุลลาห้องไห้ เดี๋ยวจะมาตอบปัญหาแล้วก็ข้อข้องใจข้อสงสัยที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาถามกันมามากมายว่าทำไมยังไม่ได้เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ1,000บาททั้งนาปังนาปี หลายคนก็มีข้อสงสัยหลายอย่างนะครับลงทะเบียนไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ไม่ได้นู่นนี่นั่นผมก็เลยจะมาอธิบายข้อมูลที่ผมได้รับมาให้พี่น้องชานาได้ฟังนี่เป็นข้อมูละนะครับต้องน้าเรียนอย่างนี้ครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยที่พี่น้องชานายังไม่ได้รับเงินไร่ละหนึ่พันบาทเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันอย่างที่พี่น้องได้รับทราบนะครับว่าทพสได้เริ่มโอนเงินช่วยเหลือชานาไร่ละหนึ่พันบาทเนะี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่ง กันญา struggled. เป็นการโอนเงินให้พี่น้องชาวนานาปังแ0 0แสนัวเรือนวันที่สองนะครับเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคเหนือวันที่สาก็คือวันนี้เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอีสานแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สี่เนี่ยเป็นการโอนให้พี่น้องชาวนาภาคอื่นๆนั่นก็คือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกเพราะฉะนั้นประเด็นแรกถ้าพี่น้องนาปังยังไม่ได้รับอ่ะพี่น้องต้องฟังแต่ถ้าวันนี้วันที่สมเนี่ยพี่น้องภาคใต้ ยังไม่ได้รับต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันโอนของท่านอันนี้ต้องเข้าใจตรงกันต้องตรวจสอบว่าท่านอยู่ในภูมิภาคใดนนแล้ววันโอนของท่านถึงรอบหรือยังถ้าถึงรอบแล้วทกศก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของทุกท่านโดยที่ทุกท่านจะต้องได้รับการยืนยันจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรหรือเกษเรตรอำเภอซะก่อนทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับวันนี้เนี่ยผมทราบมาว่าทางทกศเนี่ยได้รับไอชื่อ ของพี่น้องชาวนาเนี่ยที่ยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ยอย่างนาปังที่มี8 0 0แสนกว่าลายชื่อเนี่ยเจ็ดแสนลายชื่อนะครับได้รับการโอนเรียบร้อยยังมีปัญหาอยู่ที่ประมาณ10,000แสนลายชื่อส่วนนาปีเนี่ยนะครับรายชื่อที่ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วที่ไม่มีปัญหาที่ทกศได้มาเนี่ยมีอยู่แค่1.7ล้านลายชื่อแค่นั้นเองนั่นแสดงว่าอีก3ล้านลายชื่อ3 000, ล้านครัวเรือนมีปัญหาปัญหาที่มีเกิดจากอะไรครับ1 ท่านยังไม่ได้รับการยืนยันประชาคมโดยรอบนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบที่มีการยืนยันประชาคมในรอบของเดือนกรกราคมเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังมีปัญหาเรื่องการประชาคมการยืนยันการตรวจแปลงเนี่ยก็จะได้รับการยืนยันในรอบที่2องเข้าใจยังครับใครที่ยังไม่ยืนยันก็จะกองอยู่ที่3ล้านลายชื่อนีอ่คือปัญหาเรื่อง การประชาคมการยืนยันสิทธิ์ปัญหาที่2นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของบัญชีธนาคารเกษตรกรลายใหม่นี่ยังไม่เปิดบัญชีทกศนี่ต้องรีบไปเปิดบัญชีทกศแล้วก็ไปยืนยันที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางคนก็มีชื่อนามสกุลท่านเนี่ยมันไม่ตรงกับชื่อที่ท่านลงทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นชื่อทกศบัญชีของทกศกับชื่อที่ลงทะเบียนจะต้องตรงกันอีกอันหนึ่งก็คือบัญชีที่ท่านเปิดไว้กับทกศเนี่ย บางคนเป็นบัญชีที่ร่วมกับบุคคนอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นบัญชีท่านที่มีรายชื่อตรงกันอันนี้ผมนําเรียนนะครับแล้วก็บัญชีที่ไม่มีการเดินบัญชีที่ถูกปิดเนี่ยท่านต้องไปเปิดใหม่ผมขอนำเรียน2ส,ส่วนใหญ่ๆให้ฟังว่าปัญหา2ส,ส่วนมันคือปัญหาท่านยังไม่ได้รับการยืนยันยังไม่ได้ประชาคม ในรอบแรกชื่อของท่านก็จะไปกองอยู่รอบที่สองพอท่านผ่านการประชาคมรอบที่สองในกลุ่มก้อน3ล้านคนในเรื่องของนาปีท่านก็ถึงจะถูกส่งลายชื่อไปที่ทกศประเด็นที่2คือเรื่องของบัญชีตรงนี้ท่านต้องตรวจสอบดีๆท่านประชาคมแล้วนะครับแต่ว่าท่านยังมีปัญหาเรื่องบัญชีอย่างที่ผมแนะนําเรียนท่านต้องไปตรวจสอบที่ทกศยืนยันให้ตรงกัน2ปัญหาที่ผมแนะนําเรียนถ้าท่านแก้ไขเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะรายชื่อจะส่งไปที่ทกศแล้วทกศก็จะ โอนเงินให้ท่านเป็นรอบๆนะครับผมยืนยันว่าเป็นรอบๆไม่ได้โอนรอบเดียวรายชื่อตรวจสอบแล้วบัญชีตรวสอบแล้วถูกต้องก็จะได้รับการโอนเป็นรอบๆท้ายที่สุดถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับท่านก็ต้องไปติดตามที่เกษตรอำเภอแล้วก็ไปติดตามที่พคศดูว่าปัญหาของท่านมันติดที่จุดไหนนี่คือแนวทางที่ผมได้รับการยืนยันมาทางจากทางเกษตรอำเภอแล้วก็ทางธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าพคศนะครับพี่น้องครับ นำเรียนพี่น้องเป็นเบื้องต้นก่อนสำหรับข้อมูลการแก้ปัญหาเบื้องต้นแล้วก็เป็นความเข้าใจของพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องเข้าใจตรงกันใจเย็นๆนิดสักนิดหนึ่งเพราะว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดจากว่าปกติแล้วเงินช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเนี่ยส่วนใหญ่จะได้รับในช่วงเดือนธันวาคมจิกาการดําเนินการเตรียมการไว้ของหน่วยงานอาจจะไม่ได้เตรียมการไว้เอาไ,ไว้ง่ายว่าปีนี้ได้เร็วมันก็เลยตั้งหลักบ่ถือนั่นแหละพี่น้องครับเข้าใจตรงกันนะครับ ขอให้ทางหน่วยงานนะครับกับพี่น้องประชาชนปรับความเข้าใจกันผมเชื่อว่าอทุกฝ่ายใจเย็นๆนิดนึงนะครับมันดีแล้วครับที่เงินมันถูกอนุมัติแล้วก็ไม่ได้ต้องไปขาดป่านขั้นตอนที่ยุ่งยากอย่างแอปพลิเคชันทางละนะครับเข้าบัญชีโดยตรงเพียงแต่ว่าขั้นตอนในการตรวจสอบอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่ามั่นใจครับว่าปัญหาต่างๆก็ถูกแก้ไขามาในทิศทางที่ดีขึ้นก็ดีใจกับพี่น้องชาวนาอีกครั้งหนึ่งครับต้องขอบคุณ ทุกๆท,ท่านนะครับที่ร่วมผาักดันช่วยกันผมบุ้แทนวิครับชันชวานแพทย์ยาไทยลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูขาาลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ